อาการเป็นยังไงครับช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋ออาการ เมื่อปี 53อะฮะก็ปกติผมก็ตรวจสุขภาพทุกปีอะนะฮะเมื่อปี 53 ก็ ตรวจสุขภาพก็ ทางแพทย์บอกว่ามีค่า PSA
อืม
คือค่ามะเร็ง ต่อมลูกหมากนะครับ
ตอนนั้นมีอาการอะไรถึงไปหาหมอฮะ
ก็ฉี่
ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยแล้วกลางคืนก็ขึ้นมาปัสสาวะบ่อย
ครับ
แล้วก็ฉี่ไม่สุดปัสสาวะไม่สุดนะฮะครับ
คุณหมอบอกว่าทานยา
ครับ
แล้วต้องทำยังไงอีกบ้างฮะ
ก็นัดอีก6 เดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับค่าของมันอยู่ที่6ปกติต้อง4
ก็ ครับ ครับ
6 เดือนไปตรวจเป็นยังไงครับ
ก็ค่าสูงขึ้นอีก
มันสูงขึ้นเพราะอะไรฮะ เพราะยาก็กินแล้ว อาจารย์ครับ คือพอทานยาแล้วมันน่าจะลดลงไม่ใช่เหรอฮะ
โดยปกติเนี่ยยาที่เขาให้จะเป็นยาที่ไป ทำให้หลอดเลือด หดตัวหน่อยหนึ่ง
อือหือ
เวลามันจะได้บีบฉี่ออกไปได้ไงครับ
อืมอืมแต่ไม่ใช่การรักษาเหรอฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ให้ยาพวกที่จะป้องกันต่อมลูกหมากโตหรือว่าให้แล้ว
ให้หรือยังครับ
มันเป็นจะเป็นพวก
อ๋อยังไม่ทราบเลยตัวอย่าง
ทราบไหมฮะ ไม่ทราบอะไรเลยคุณหมอให้ทานยาอะไรก็ทานตาม
อ๋อค่ะ
ทาน
ค่ะ
นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโดยปกติเขาก็จะให้ยาตัวนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ อืมได้ถามชื่อยาไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ถามฮะ
ไม่ได้ถามด้วย
ไม่ได้ถามด้วยครับ
นะครับเพราะถ้าถามชื่อยาอาจารย์ยังพอวินิจฉัยได้คร่าวๆนะครับพอจะสันนิษฐาน
ครับ
ตอบได้ค่ะ
ได้ อ่า ค่ามันสูงขึ้น
ครับใช่ครับ
คุณหมอบอกต้องรักษายังไงต่อไปดีฮะ
ก็ ขออนุญาตให้ ตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจเลือดแล้วก็นัดคือถ้าผลออกมายังไม่ดีขึ้นก็
อืม
จะนัด ตัดชิ้นเนื้อ ไปตรวจหาผล
เพราะสันนิษฐานว่าจะเป็นโรคร้ายกว่านั้น
ใช่ครับ ผลออกมาก็ปกติครับไม่มีเชื้อ
ผล ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย
ไม่มีเนื้อร้ายครับ
อ๋อแล้วใครบอกว่าต้องทานบิมดูฮะ
อ๋อตอนนั้นคือก่อนจะตัดชิ้นเนื้อรอบที่สองนะฮะ
อืม
รอบที่สองผมก็ขอไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนค่อยค่อยกลับมาตัด
อ่าเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ตัดสินใจเมื่อดูแล้วผมก็ ก็ลองดู นะฮะก็มีตัวอย่างซึ่งเป็นคล้ายคล้ายเหมือนกับผม
อ๋อ
นะครับก็เมื่อวันที่31พฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับครับ
ก็มาสมัครแล้วซื้อเลย
ลองทานดูเลย
ทานเลยก็2 เม็ด ใหม่ๆผมทาน2 เม็ด สามเวลา
2 เม็ด3เวลา
ครับเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน
2 เม็ดเลยนะฮะ
2 เม็ดนะฮะ
เออ
วันละ6 เม็ด6 แคปซูล
กะว่าเอาให้อยู่เลย
ก็ทานมา3 เดือน วัดกันเลยฮะก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง ค่ามันลดลงเหลือ4กว่า
คือต่อมลูกหมากโตเนี่ยเวลามันโตมันก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ฉี่ขัด
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าฉี่ขัดบ่อยๆฉี่ไม่สุดมันก็มีการหมักหมมพอหมักหมมก็จะติดเชื้อ พอติดเชื้อก็เกิดอาการอักเสบ
อืม อักเสบ
อักเสบนานๆมันก็จะไปสิ่งที่มันแย่กว่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการฉี่ขัดเราต้องทำให้มันฉี่สุด
ให้มันคล่อง
ให้คล่องนะครับให้คล่องทันที
อ่า
ผมเชื่อว่า ทันทีที่คุณกินแคปซูล อาการฉี่ขัดมันจะลดลงเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับ
อืม
ใครที่มีอาการฉี่ขัด วันละ2แคปซูลก็พอ
มีปัสสาวะขัดไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตาม
ครับ ก็นับ1ถึง50ไม่หยุดเลย
อืม
คือหมายไม่ใช่ <laughs> มันไปได้
ก็คือคล่อง
สบาย คล่องครับ
คล่องตัวนั่นเอง
เพราะนั้นก็อาการก็จะทุเลาลงค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลักษณะของการขับปัสสาวะเล็กน้อยที่ฝรั่งเรียกว่า diuretic นะฮะ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์ รู้พอรู้ใช่ไหม
มันมาจากอะไรครับอาจารย์ตัวนี้
ก็เป็นแคปซูลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลคุณสมบัติ
อ่าฮะ
ในเชิง
เคมี
เภสัชของมัน
อ่าฮะ
นะฮะว่ามันสามารถจะช่วยขับปัสสาวะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะฉี่สุดแล้วก็มันจะไม่มีการหมักหมม
อืม
อาการอักเสบก็จะลดลงถ้ามีอาการอักเสบอยู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าอักเสบเยอะ ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง
หลังจากรับประทาน6เม็ด3 เดือน
ครับ 3 เดือนครับใช่
เข้าเกณฑ์ปกติปุ๊บ
ดีใจครับ
มั่นใจเลยเลยฮะ
ดีใจครับ กลางคืนไม่ต้องขึ้นมาฉี่
อืม ไม่ต้องลุกขึ้นมาฉี่ด้วยเออ
แล้วก็ฉี่สบายมากเลย
มะเร็งก็ไม่เป็นแน่นอน
ครับ
ไม่กังวลอะไรแล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับก็ดูแลสุขภาพต่อไปนะครับมีโรคข้างเคียงอะไรไหมฮะมีอาการ
อ๋อไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ครับไม่มีฮะ
ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณชันชัยครับ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094 435 0404 089-071-8889